Springfield at Sea นะครับ Springfield at Sea ก็มีทั้งสนามกอล์ฟมีนะโรงแรมหรูเขาจัดห้องที่ผมพักเนี่ยผมพักคืนละหมื่นห้า เรื่องค่าห้องเนี่ยผมไม่เกี่ยงนะสองหมื่นสามหมื่นนอนได้หมดถ้าเขาออกให้นะครับ มีฝักบัวเจ็ดฝักครับ ก็เลยเอามาให้ดูเคยไปพูดให้ให้หมอที่โรงพยาบาลเขาไม่เชื่อต้องหารูปมาให้ดูฝักบัวเจ็ดฝักครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดฝักล่างครับ ฝักนี้พุ่งลงหัวลำคอลำตัวด้านบนลำตัวด้านล่างไอ้ฝักล่างเนี่ย แล้วก็เคยเจอแต่พุ่งด้านนี้ ตกใจอยู่พักที่แบบดีเหมือนกันว่าหันหลัง เยี่ยมเลย เอามาให้ดูเดี๋ยวไม่เชื่อ เพชรบุรีครับ Springfield at Sea ติดชายหาดเลยอ่า ไอ้ทีนี้ที่สมุยครับไปบรรยายให้อบจนครสวรรค์แล้วก็เจอลิงตัวนี้ชื่อมิสเตอร์จอร์จประทับใจมันฉลาดมากทำอะไรได้เยอะ สุดท้ายก็ขึ้นบิดมะพร้าวลูกแดงแดงแดงแล้วบิดหมดปั๊บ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 ใครอยากถ่ายรูปด้วยผมไม่ให้พลาดโอกาสมาถึงแล้วเห็นไหมก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วมีบางคนอยากถ่ายบ้างพอเห็นผมถ่ายสังเกตดีมันอยู่แค่ไหล่นะพอเห็นผมถ่ายคนนี้ไปบ้างจำท่าบิดมะพร้าวมันได้ไหมปั๊บเกือบเลยเนี่ย เนี่ย ผมรู้ว่าทำไมเขาเรียกวอกอะที่มาเดิมมันมันจับหูเขาอย่างนี้เลยนะเขาบอกไม่ใช่มะพร้าว อ่า อย่างวอก นะ ขวัญเสียมันก็แล้วมันจะหมุนแล้วไง นี่เราอยู่ข้อหนึ่งอยู่เลยเนี่ย ใช่ไหม ที่เหลือเราเก็บไว้ไหม